ตาดใหญ่เป็นน้ำตกที่เป็น signature แห่งใหม่ เป็น unseen แห่งใหม่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ติดโหวตอันดับ 2 ของประเทศเลยนะครับ เป็น signature แห่งใหม่ของอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ทางไปน้ำตกตาดใหญ่ ดูลักษณะภูมิประเทศ ทางก็ขรุขระเป็นธรรมดา แต่ว่าโดยสภาพเนินเขาแล้วมันเป็นเนินเขา
มันเป็นร่องน้ำ
โดยทั่วไปนะครับ
นี้เรียกร่องตะหนง
ไม่ใช่เป็นภูเขาซับซ้อน ที่จะน้ำตกจะตกออกจากหน้าผาสูงๆไม่ใช่งั้น น้ำตกตาดใหญ่เนี่ยจะซ่อนอยู่ ในร่องน้ำ ที่อยู่ระหว่างเนินเขายังไง อันนี้น่าสนใจมาก เพราะเท่าที่ดูมันไม่ใช่เป็นภูเขาซับซ้อนที่จะมีหน้าผาสูงชันและมีน้ำตก
กรีดยางดูก่อน ท่านลองกรีดยางดูก่อนไหมคะ
ถึงแล้วครับน้ำตกตาดใหญ่ตาดใหญ่ Waterfall เดินลงไปน่าจะประมาณ 50 เมตร จะเห็นว่าก่อนทางลงมาเนี่ยไม่ใช่เป็นภูเขาที่สลับซับซ้อนภูเขาสูงชันนะ เป็นเนินเขาธรรมดามานะแล้วค่อยขับรถลงเนินมาเรื่อยๆนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมาเหมือนกับมาเจอร่องน้ำมันก็จะเป็นกลายเป็นน้ำตก มาดูสภาพนะว่าเป็นยังไงก็ตามไปดูกันนะครับ เดินลงโอกาสมาเยี่ยมชมน้ำตกซึ่งเป็น unseen แห่งใหม่ของอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ตามลงไปดูกัน โอเคครับ บันไดทางลงก็จะใช้กระเบื้องนะมาปูวางในการชั่วคราวก่อน แล้วก็ในราวนี้ตอนนี้ขณะนี้เป็นราวไม้ไผ่อยู่นะครับ พอให้มีที่เกาะเดินลงไปได้ไม่ลื่น ฝนตกต้องระวังนะครับเนี่ยลื่นได้เลยต้องใช้ความระมัดระวังนิดหน่อย เดินลงไปตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำชัดเจนขึ้น นี่นะเป็นคลองที่น้ำไหลแรงเลยนะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงน้ำ สดชื่นมากครับรู้สึกสดชื่นร่มรื่นดีครับบรรยากาศ เป็นไม้ไผ่ เป็นต้นไผ่ เป็นป่าไผ่เดินลง เราเจอกันแบบได้ วันนี้เดินลงมาประมาณ 20 เมตร บันได ที่ปูด้วย กระเบื้องที่ปูได้แค่นี้ ที่เหลืออยู่ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาครับเป็นดินนะครับก็ดินในทางเดิน อันนี้ก็ลื่นได้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับถ้าฝนตกนี่ลื่นได้เลย ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการเดินไม่งั้นลื่นได้นะ โอ้ สวยงามเลยนะครับเนี่ย ให้เห็นความสวยงาม อลังการขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะลงไปมีศาลาพระที่ ถือว่า สวยงามมาก ดูตรงนี้ครับเนี่ยดูโอ้นี่เป็นลักษณะน้ำตกที่เราสัมผัสได้เลยครับเนี่ย เราอยู่ใกล้ชิดกับน้ำตกเลยจะเห็นว่าลักษณะเป็นหินนะครับ ไม่ใช่เป็นหินเป็นโขดหิน ริมคลองแม่น้ำเลยเป็นริมแม่น้ำไปเลยนะครับ เป็นชั้นชั้นหลายชั้นมากสวยงามเลย น้ำตกแห่งใหม่เลยนะ ถ้าไปดูใกล้ๆกัน ลองภาพนี้ใช้ไม้ไผ่ราวบรรยายก่อนนะครับ ต้องเน้นย้ำเลยนะครับต้องระวังดี ลื่นได้นะครับ ต้องกอดอย่างดีเลยนะจะลื่นได้รองเท้าควรจะ เป็นรองเท้าที่กอดที่หน่อยอันนี้ เปียกนะครับพื้นเปียกเลยเนี่ยถ้าพื้นรองเท้า ไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้อุบัติเหตุอันตรายได้ต้องใช้ความระมัดระวังมากครับเดินเลย โอเคถ้าเราลองจะนับชั้นของน้ำตกณจุดท่องเที่ยวตรงนี้นะครับถ้าเราจะนับชั้นเนาะดูสภาพแวดล้อมนี่เป็นโขดหินนะครับ เป็นริมคลองเป็นริมแม่น้ำริมลำธารดีกว่านะเรียกเป็นริมลำธารนี่คือเป็นโขดหินถ้านับชั้นนะ ถ้าเรานับชั้นดูคร่าวๆดูก็คือหนึ่ง โอ้มันชั้นเป็นบรรทัดชั้นบันไดเลยนะเป็นขั้นบันไดเลยนะเป็นขั้นบันไดเลยหลายชั้นมากเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 กว่าขั้นเลยนะถ้าจะนับเป็นขั้นเล็กขั้นน้อยเนาะ อันนี้ฤดูยังไม่ใช่ฤดูฝนเต็มรูปแบบนะถ้าเกิดฝนตกเต็มรูปแบบเนี่ยน้ำน่าจะเต็มพื้นที่นี้น่าจะเต็มพื้นที่นะอันนี้ก็ต้องดูฤดูกาลด้วยเหมือนกันก่อนที่จะมาท่องเที่ยวนะ สวยงามครับสวยงามมาก Directory การท่องเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่นี่ครับจุดที่1ท่องลานน้ำตกสวยข้างบนนะครับจุดที่2ชม วิวน้ำตกมุมสูง360องศานี่จะลงไปด้านนี้นะจุดที่3ชมน้ำตกชั้นล่างนั่งรถไถลากนี่รถทัวร์ VIP แต่เมื่อกี้สอบถามจาก ไกด์แล้วบอกว่ามีจุดที่4ที่5ด้วยนะเราเดี๋ยวจะลงไปดู
แต่เราไม่ได้ลงหรอกเราไปดูแล้วก็เห็นแล้วครับ
ดูได้เห็นด้วยนะ
โอกาสหน้าเราค่อยมาจัด
เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นที่2 3 4 5กัน โดยพาหนะ VIP เลยครับนี่เลยเนี่ยเรานี่คือรถ นำขึ้นรถแล้ว แล้วคุณรถนำเที่ยว
แต่ยางใหม่ละมัน
น้ำตกที่จะอยู่ชั้นหลังนู่นมีแต่ไหมลุง
อาจารย์อย่าทำมึนอาจารย์
โอเคเลย
มีหมด
เดี๋ยวจะไปดูชั้นที่4นะชั้นที่4ชั้นที่2ชั้นที่4จะมองเห็นชั้นที่3ชั้นที่4โอ้นี่ลิฟต์นะเป็นลิฟต์
เฮ้ย
โชว์ไปเลย เนี่ยนุ่มไหม
โชคดีโชคดี
หนักหน้าไปหน่อย
หนักหน้าไปหน่อยต้องลงค่ะลง
หนูไปข้างหลังดีไหม
เดี๋ยวลงไปข้างหลังได้ค่ะ
เข้าใจทำ
Adventure มาก
ถ้าถ่ายแบบ
ดูเส้นทางนะครับเนี่ย
วิ่งอย่างนี้
ดูเส้นทางไปชั้นที่3ที่4ที่5น้ำตกตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต้องใช้รถพิเศษนะครับรถนำเที่ยวพิเศษถึงจะไปได้ โอ้โหดูทางขึ้น มันลุ้นทางขึ้นกันนะครับ <laughs> ดูทางขึ้น ลุ้นทางขึ้นกันว่าจะเป็นยังไง
โว้ ทางขึ้น
เรา อยู่แถวที่2ของ
หนูเดินขึ้นได้ไหมั้
ช นแรกชั้นหน้านะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาวภาชูมณี
หวยก้างเปล่าค่ะ
นำร่องเลยนะครับถึงก่อนเลยนะเนี่ย
ถึง
<laughs>
อันนี้ ชันมากเลยนะเนี่ย
เนี่ย
โอ้โอ้
ดูลักษณะแล้วคิดว่าไม่น่าจะขึ้นได้เลยนะเนี่ย เคยนำนักท่องเที่ยวมาชมแล้วเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหา เรามั่นใจในโชเฟอร์นะ เรามั่นใจ
เราอยู่สูงมากเลย
จะวิบากสุดแล้วนะของเส้นทางนะ <laughs> อันนี้น่าจะวิบากสุดแล้วของเส้นทาง นี่ อันนี้เป็นปีแรกที่เปิดตัวนะ ปีที่2ที่3จะดูว่าพัฒนาการของการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นการสำรวจเบื้องต้นนะปีแรก
หลังตลกมากเลยอะ
หลังก็
ตื่นเต้นแน่ดู
ทำไม่รู้ว่าข้างหน้าจะหอบ
เขาชิวๆนะเราถามเขา อันนี้คือน่าจะเป็นจุดสูงสุดของการนำนักท่องเที่ยวมาจุด ชมน้ำตกจุดที่2 3 4 5วันนี้น่าจะเป็นสูงสุดต่อจากนี้ก็น่าจะเป็นทางลงแล้ว
เหมือนช้างเลย
อันนี้จุด2ครับ จุด2เลยเนี่ยเพิ่งจุด2เองเหรอ
ได้ครับอีก4จะไปอีกครับ
ตอนนี้เพิ่งจุด2 เอง
ดูสภาพรองเท้า
ข้างหลังเอา ท่านกิจจาครับ
อ๋อนี่จุดสองนี่คือจุดสองของจุดท่องเที่ยวน้ำตกตากใหญ่
กิจจาตำบล แข่งสั้นครับแข่งสั้นแข่งสั้นใจติด
จุดที่สองของ น้ำตกตากใหญ่
ยาวไป
อืม
จากชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งไหลไหลมาเนี่ย พอมาจุดที่สองจะเห็นน้ำตกสูงเลยนะครับอันนี้เป็นชั้นสูงเลยเนี่ยโอ้โหเป็นสูงเลยตรงนี้จะเห็นว่าเป็น เส้นทางน้ำที่สูงนะครับ เป็น เส้นทางน้ำที่ไม่ได้อยู่บนโซนสี่ โซนสี่มันก็จะมี ทาง น้ำตกลงมาตรงนี้ทางน้ำไหลต้องขอบคุณผู้สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็อำนวยความสะดวกราวบันไดนะเป็นราวไม้ไผ่นะครับขอบคุณมากที่ทำให้เราเดินทางมาได้ด้วยราวบันไดชั่วคราว
อย่างน้อยเราก็ได้ถ่ายภาพเล็กๆน้อยๆไปก่อนจะถึงตัวสี่
ที่ทำไว้นะครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดินอีกกิโลนึงครับ
ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้
คือลำธารเล็กๆก็มีจับฉากถ่ายรูปก็สวยเหมือนกันครับ
อ๋อนี่ก็เป็นทานอันนี้ถือว่าเป็นน้ำตกลูกไปนะ
ก็เป็นแบบว่าอีกเส้นหนึ่งแบบก็จัดฉากได้ครับ ถ่ายช่วงไหน
อันนี้จะขึ้น ยังไม่ถึงโซนสี่นะ
ไปอีกเหรอ
ระหว่างทางไปโซนสี่ไปเดินต่อ
30 เมตรครับ
ถึงเท่าไหร่นะ
30 เมตร
จากโซนนี้ไปอีก30 เมตรไม่ไกล
เส้นทางวิ่งเทรล
วิ่ง
จะเห็นว่าสภาพตรงนี้นะฮะ ทางอำเภอโดยหน่วย ที่ดูแลรับผิดชอบการท่องเที่ยวเนี่ยเตรียมพื้นที่ไว้ดีมากครับสำรวจแล้วทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ แล้วก็เซาะเส้นทาง
ลงได้ไหมคะ
ลงไม่ได้ก็แค่ลงค่ะ
<laughs> กิ้งเลยนะคะ
คุณลุกเลยค่ะ
ไม่ได้รถ
ไม่มีค่ะ หนูบอกว่าให้ระวัง
เราอยู่ตรงนั้นมา อันนี้คือโซนสี่ครับ โอ้ ถึงแล้วโซนสี่ครับ ถึงโซนสี่แล้วโอ้โหนี่เลย โซนสี่อยู่ตรงนี้เลยครับ ดูโซนสี่นะฮะมาดูโซนสี่
ว้าว
นี่จะเห็นทางน้ำตกที่ ชัดเจนและก็ยาวเลยนะครับตั้งแต่โซนที่1 2 3เนี่ยมองเห็นตรงนี้เลยนะครับ
อืม
เรา ลองเดินมา เนี่ยเดินมาก็จะค่อยๆใกล้ชิดกับน้ำตกมากยิ่งขึ้นในโซนสี่นี้นะครับ ก็ยังเป็นป่าไม้ไผ่อยู่นะเป็นป่าไม้ไผ่อยู่ แล้วก็ เนื่องจากดินด้านบนเนี่ย ข้างใต้เนี่ย ดินแน่นอนต้องเป็นหินนะต้องเป็นหินเหมือนที่ขอบลำธารนั้นเลยนะครับ แต่โชคดีที่ข้างบนเนี่ยเป็นดินมันทำให้เราตกแต่งพื้นดินได้สะดวกขึ้นทำขั้นบันไดเดินมาได้เลยนะ ตรงนี้เลยคือโซน4ใช่ไหมครับ โซน4ถ้าเสี่ยงหน่อยก็ไปดู ชะโงกหินตัวนั้น <laughs> เอาไว้ถ้าลื่นๆอย่าเพิ่งประมาทเลยนะเอาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ มันมาดูธรรมชาติตอนนั้นก็จะเห็น ขอบหน้าผาเสมือนกับหน้าผาเนาะ ลึกลงไปเลยนะครับ ตรงแม่น้ำเรียกว่าแม่น้ำหรือลำธาร นะ ตรงนั้นเลยคือเส้นทางน้ำตก ได้ยินเสียงชัดเจนมากนะครับ ได้เห็นสัมผัสด้วยตา สัมผัสด้วยหู เนี่ยเห็นธรรมชาติแล้วก็น้ำตก อันนี้เป็นน้ำตกที่สมบูรณ์แบบมากของจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้นะครับนี่เป็น unseen แห่งใหม่ ตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ